สวัสดีครับ ตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ ผมว่าทุกสายตาก็น่าจะจับจ้องไปที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โดยเฉพาะเลยที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คือจากแค่สถานการณ์ที่มันตึงๆกันอยู่เนี่ยเอ่อตอนนี้มันบานปลายไปแล้ว กลายเป็นการปะทะกันแบบดุเดือดเลย วันนี้เรามีข้อมูลภาคสนาม รายงานข่าวกรองอยู่ในมือ เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเบื้องหลังชัยชนะของไทยที่เนิน ห้าร้อย เนี่ย คือมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าจุดที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือภูมิศาสตร์ของพื้นที่ตรงนั้นมันสำคัญมากๆ คำว่าเนิน ห้าร้อย หรือว่าช่องอานม้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ชื่อเรียกพื้นที่รกร้างนะคะ แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่ใครคุมได้ คนนั้นกุมความได้เปรียบทั้งหมดเลย มันเป็นพื้นที่สูงข่มที่สามารถใช้เอ่อตรวจการแล้วก็ควบคุมเส้นทางเข้าออกได้หมดจด การสู้รบที่เกิดขึ้นเนี่ยเลยไม่ใช่การปะทะเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการชิงหัวใจของพื้นที่ตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้โห เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มตรงภาพที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศนี่แบบใจฟูกันก่อนเลย ก็คือข่าวที่ทหารไทยสามารถยึดเนิน ห้าร้อย ช่องอานม้า แล้วก็เนิน หกเจ็ดเจ็ด กลับคืนมาได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาในพื้นที่ที่เราได้คืนมานี่อื้อหือมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากจริง ๆ นะครับ
ทรงพลังมากค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือเอ่อแม้เราจะประกาศชัยชนะไปแล้ว แต่เสียงปืนกลับยังไม่เงียบสนิท มีรายงานเข้ามาตลอดเลยว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในพื้นที่อยู่เรื่อยๆ มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราชนะแล้ว แต่สงครามยังไม่จบ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ
ๆ นี่คือจุดที่การรบมันเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วค่ะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ เราเรียกว่าการรบเพื่อรักษาที่มั่น หรือ defensive operation คือชัยชนะขั้นแรกเนี่ยคือการยึดพื้นที่กลับมาได้ แต่ภารกิจที่ สอง ซึ่งอาจจะท้าทายกว่าเดิมด้วยซ้ำก็คือการป้องกันไม่ให้ศัตรูตีกลับมายึดคืนไปได้ค่ะ การที่ทหารไทยต้องยิงปืนใหญ่ตอบโต้แล้วก็สกัดกั้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันไม่ใช่แค่การยิงสู้กันไปมา แต่มันคือยุทธวิธีที่มีเป้าหมายชัดเจนมากค่ะ
เป้าหมายที่ว่านี่คืออะไรครับ คือแค่ยิงไม่ให้เขาเข้ามาเหรอครับ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
มันลึกกว่านั้นค่ะ หนึ่งเลยคือการยิงเพื่อทำลายเส้นทางการส่งกำลังบำรุง ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเอาอาวุธหรือกำลังเสริมเข้ามาเติมได้
อ๋อ คือตัดท่อส่งเสบียงว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะสองคือการยิงสกัดกั้นการรวมกำลังพล ไม่ให้พวกเขามีโอกาสตั้งหน่วยเพื่อเตรียมเข้าตีโต้กลับ และ สาม ซึ่งสำคัญมากในทางจิตวิทยาเลยนะคะ คือการยิงเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม ให้พวกเขารู้สึกว่าพื้นที่นี้ไม่ปลอดภัย แล้วก็ไม่มีทางที่จะตีคืนได้สำเร็จ การรบในเฟสนี้เลยเป็นการใช้อำนาจการยิงเพื่อคมครองพื้นที่ แล้วก็บั่นทอนศัตรูไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่เป็นเกมทางยุทธวิธีที่ซับซ้อนมาก แล้วท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่ยังดังอยู่ ก็มีเสียงจากแนวหน้าที่ส่งตรงมาถึงพวกเราเหมือนกัน ทีมข่าวภาคสนามได้คุยกับทหารชุดวีรบุรุษเนิน ห้าร้อย พวกเขาฝากขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทุกคนเลยครับ แล้วก็มีประโยคนึงที่ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกของพวกเขาได้ดีที่สุด เขาบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้คือของขวัญปีใหม่ให้คนไทยทั้งประเทศ
โอ้โห เป็นคำพูดที่สื่อความหมายได้ลึกซึ้งมากนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงความเสียสละ แล้วก็ความรู้สึกว่าภารกิจที่ทำอยู่นั้นมันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง มันคือการทำเพื่อคนข้างหลัง เพื่อประเทศชาติ มันเป็นสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงกำลังใจของทหารในสถานการณ์ที่กดดันแล้วก็อันตรายอย่างที่สุดเลยค่ะ
จริงครับ แล้วในขณะที่ทหารแนวหน้ากำลังทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ก็มีอีกเสียงหนึ่งที่สะท้อนความเป็นจริงในพื้นที่ได้ดีไม่แพ้กัน คือเสียงจากคนในพื้นที่เอง คุณกำฟูวัชรวัฒนะ หัวหน้าพรรคไซรวมพลังที่เป็นคนน้ำยืนโดยกำเนิด เขาก็บอกว่าดีใจมากที่ได้แผ่นดินคืน แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนว่าสถานการณ์ยังไว้ใจไม่ได้เลย แล้วก็ฝากเตือนพี่น้องที่อพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงว่า อย่าเพิ่งกลับเข้าบ้านเด็ดขาดจนกว่าจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะเสียงปืนยังดังอยู่ตลอด มันเกิดภาพที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ คือเรามีชัยชนะทางทหารที่น่าภาคภูมิใจ แต่อีกด้านหนึ่ง พลเรือนยังกลับไปใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลย
ประเด็นนี้คือความจริงที่อาจจะเจ็บปวดของทุกความขัดแย้งเลยค่ะ มันคือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างชัยชนะในสมรภูมิ กับความปลอดภัยในชีวิตจริง การปักธงบนยอดเนินคือความสำเร็จทางยุทธศาสตร์ แต่การที่ชาวบ้านยังต้องนอนในบังเกอร์ หรือยังกลับบ้านไม่ได้ นั่นคือตัวชี้วัดที่แท้จริงว่าความสงบสุขยังไม่กลับคืนมา มันบอกเราว่าความขัดแย้งนี้ยังเปราะบางและยังไม่จบสิ้นอย่างแท้จริง ชัยชนะของทหารจะเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อพลเรือนสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยเท่านั้นค่ะ
อืม ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่าทำไมการรบครั้งนี้มันถือได้ดุเดือดแล้วก็ยืดเยื้อขนาดนี้ มีข้อสังเกตที่เอ่อน่าขนลุกจากฐานในพื้นที่นะครับ เขาพูดกันหนาหูเลยว่า ทหารกัมพูชาที่เจอในรอบนี้ มันเก่งผิดหูผิดตาไปจากครั้งก่อนๆมาก
เก่งผิดหูผิดตาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่สู้ตามแบบแผน แต่มีวินัยแล้วก็ยุทธวิธีที่ดีขึ้นอย่างน่าตกใจ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไปเก่งมาจากไหน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะในทางการทหารเนี่ย การยกระดับขีดความสามารถของกองทัพมันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะคะ มันต้องใช้เวลา การฝึกฝนแล้วก็ทรัพยากรมหาศาล การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดขนาดนี้ย่อมต้องมีเบื้องหลัง
และดูเหมือนว่าเราจะเริ่มเห็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกของเบื้องหลังที่ว่าแล้วครับ เพราะในที่รบบนเนิน ห้าร้อย ทหารไทยไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญตกอยู่ นั่นคืออาวุธชนิดใหม่ของจีนที่เพิ่งจะเปิดตัวไปได้ไม่นานนี้เอง
การมีอยู่ของอาวุธชิ้นนี้ในสมรภูมินี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกได้อย่างน้อย สองสาม อย่างเลยค่ะ อย่างแรกในระดับพื้นฐานที่สุดเลยก็คือ กัมพูชามีการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้น แต่คำถามที่ตามมาคือ จัดหามาด้วยวิธีไหน เป็นการซื้อขายตามปกติ หรือว่าเป็นความช่วยเหลือทางทหาร และที่สำคัญคืออาวุธใหม่ต้องมาพร้อมกับการฝึกฝน เพื่อให้ใช้เป็น การที่ทหารกัมพูชาใช้อาวุธใหม่ได้อย่างคล่องแคล่ว มันก็ยิ่งตอกย้ำข้อสังเกตที่ว่าพวกเขาได้รับการฝึกที่ดีขึ้นจริง ๆ
แล้วจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปมันก็โผล่มาพอดีเลยครับ แต่คราวนี้มาจากฝั่งกัมพูชาเอง มีข้อมูลหลุดออกมาจากกลุ่มเทเลกรามของฝ่ายกัมพูชา อ้างว่ามีการส่งกำลังพลไปฝึกรบทางยุทธวิธีร่วมกับกองทัพจีนที่มณฑลยูนาน
อ๋อ มีข้อมูลหลุดออกมาเลย
ใช่ครับ แต่ที่มันน่าตกใจกว่านั้นคือ มีการระบุว่าทหารกัมพูชาที่ไปฝึก ถูกสั่งให้สวมเครื่องแบบ แล้วก็ติดป้ายชื่อภาษาจีนของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนทั้งหมดเลย นี่มันไม่ใช่แค่การฝึกร่วมธรรมดาแล้วนะครับ มันดูเหมือนการหลอมรวมเลย
โอ้โห นี่คือจุดที่เรื่องราวในสนามรบเล็ก ๆ ที่ชายแดน มันถูกลากเข้าไปสู่เวทีภูมิรัฐศาสตร์ระดับมหาอำนาจทันทีเลยนะคะ การที่ทหารชาติหนึ่งสวมเครื่องแบบของอีกชาติหนึ่งในการฝึก มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก มันบ่งบอกถึงความร่วมมือที่ลึกซึ้งแล้วก็แนบแน่นเกินกว่าการเป็นพันธมิตรปกติ แน่นอนว่าเรื่องนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทางการทูตอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้เกิดคำถามโตๆถึงบทบาทของจีนในความขัดแย้งครั้งนี้ค่ะ
แถลงการณ์ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ใจความหลักๆก็คือ จีนมีความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศกับทั้งไทยและกัมพูชาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ความร่วมมือนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ประเทศที่ สาม และที่สำคัญที่สุดคือ จีนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ กับการปะทะที่ชายแดนครั้งนี้
เป็นการปฏิเสธตามตำราการทูตเลยค่ะ ชัดเจน หนักแน่น แล้วก็ปฏิเสธทุกอย่าง ซึ่งเราก็ต้องพิจารณาในอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะว่า ภาพการฝึกที่หลุดออกมานั้นเอ่ออาจจะเป็นภาพเก่าที่ถูกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำมาใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อในช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งก็ได้ เพื่อสร้างภาพว่าฝ่ายตัวเองมีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่ การตีความเรื่องนี้จึงต้องระมัดระวัง แล้วก็มองให้รอบด้านที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยข้อมูลเท็จจริงที่ผสมปนเปกันไปหมดเลยค่ะ
แต่ถึงแม้จีนจะปฏิเสธ แต่ข้อสังเกตเรื่องความสามารถของทหารกัมพูชาที่เพิ่มขึ้น กับอาวุธจีนที่เจอในที่รบ มันก็ยังเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสนามรบอยู่ดีนะครับ มันเหมือนกับว่า เรามีควันที่มองเห็นได้ชัดเจน แต่หาต้นตอของไฟไม่เจอ ทีนี้เรามาดูท่าทีของฝั่งรัฐบาลไทยกันบ้าง ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้นายรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล ออกมาแสดงจุดยืนที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวและชัดเจนมาก
ท่าทีของผู้นำในภาวะวิกฤตแบบนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันเป็นการส่งสัญญาณไปยังทุกฝ่ายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ชัดเจนมากจริง ๆ ครับ ท่านนายกยืนยันเลยว่าจะต้องยึดพื้นที่อื่น ๆ คืนมาให้ได้ทั้งหมด อย่างเช่น เนิน สามร้อยห้าสิบ ที่ตาควาย แต่มีประโยคเด็ดที่ผมคิดว่ามันสรุปท่าทีของรัฐบาลไทยตอนนี้ได้ดีที่สุด ท่านพูดว่าถ้าเขมรมีสติมากพอ เขมรต้องเป็นคนยอมแพ้และขอเจรจา
โอ้โห
และย้ำด้วยประโยคที่เฉียบขาดว่า ถ้าเขมรไม่หมอบให้ไทย เราก็จะไม่หยุดยิง นี่มันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแล้วนะครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้างครับ
มันมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ คำพูดนี้คือการประกาศอย่างเป็นทางการว่าไทยจะเจรจาจากจุดที่ได้เปรียบ หรือที่เรียกว่า position of strength เท่านั้น เราจะไม่ไปโต๊ะเจรจาในฐานะที่เท่าเทียม หรือในฐานะที่ถูกบีบให้ต้องคุย แต่เราจะไปในฐานะผู้คุมเกม หลังจากที่เรามีชัยชนะทางทหารอยู่ในมือแล้ว มันกำลังเป็นการโยนความรับผิดชอบในการหยุดยิงไปให้ฝั่งกัมพูชาทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าอยากให้เสียงปืนสงบคุณต้องเป็นฝ่ายยอม แล้วร้องขอการเจรจาก่อน
เป็นการเดินเกมที่แข็งกร้าวมากเลย แล้วมันมีความเสี่ยงไหมครับ การทำแบบนี้
มีความเสี่ยงเสมอค่ะ การแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกจนตรอก แล้วก็สู้ตายจนสถานการณ์บานปลายได้ แต่ในอีกทางหนึ่งมันก็อาจจะเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดในการบีบให้อีกฝ่ายยอมจำนน แล้วก็เข้าสู่การเจรจาตามเงื่อนไขที่เราต้องการ มันเป็นการเดิมพันที่สูง แต่ก็สะท้อนความมั่นใจของฝ่ายไทยในตอนนี้ว่าเราคุมความได้เปรียบทางทหารเอาไว้แล้ว และพร้อมที่จะใช้มันเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการทูตต่อไปค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้ก็คือ ไทยคว้าชัยชนะทางยุทธวิธีที่สำคัญยิ่งมาได้ ในการยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์คืน แต่การรบยังไม่จบสิ้น มันเปลี่ยนรูปแบบไปการรักษาที่มั่น ท่ามกลางปริศนาที่ยังค้างคาใจเกี่ยวกับบทบาทของจีน ที่ดูเหมือนจะอยู่เบื้องหลังการยกระดับศักยภาพของกัมพูชา และปิดท้ายด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวของรัฐบาลไทย ที่พร้อมจะเดินหน้าต่อจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ
ถูกต้องค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดไว้ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเงียบผิดปกติ ไม่มีการแถลงท่าทีใด ๆ ที่ชัดเจนออกมา และฝ่ายไทยก็ยืนกรานในจุดยืนที่แข็งกร้าวนี้คำถามสำคัญในตอนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ว่า ใครจะชนะในการรบครั้งนี้ เพราะในสนามรบดูเหมือนเราได้เปรียบไปแล้ว แต่คำถามที่แท้จริงคือ จุดสิ้นสุดของความขัดแย้งนี้จะหน้าตาเป็นอย่างไร ชัยชนะที่ยั่งยืนคือการรักษาดินแดนที่เราได้คืนมาได้สำเร็จ หรือคือการนำไปสู่การเจรจาที่สามารถสร้างสันติภาพถาวรบนแนวชายแดนได้จริง ๆ กันแน่ นี่คือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างไม่กระพริบตาเลยค่ะ